สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน มาที่วัดหนองกุง พระอาจารย์วัดหนองกุงนะครับ เลขสูตรคำนวณเพื่อเขามากหางวดซ้อนๆแล้วนะครับ งวดนี้ เพิ่นก็คำนวณไว้แล้วนะครับ เพื่อที่ได้ตามไป ฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เพื่อนผู้ใจด้วยนะครับ เพื่อนที่ให้ได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
โยม
ที่นนทิยาบ่ได้
โยมเฮง โยมอ่า
โยมเฮงบ่ค่ะ
แม่นโยมเฮงอ่ะโทรมามาเนี่ยก็เลยเว้าเรื่องอ่ะ ว่ามันไปออกอยู่สงขลา
ค่ะ
ออกอยู่สงขลาบัดนี้ ก็เลยว่ามันบ่แน่ใจดอกโยมเพิ่นก็เลยว่า มันเพราะว่ามันเป็นเหล็กสัญจรมันก็
อืม
อ๋อหลวงพ่อ
คือยากมันมัน
หลวงพ่อเคยโทรหาลุงเฮงอยู่แม่นบ่ค่ะแต่ว่าลุงเฮงบ่มา
แม่น บ่แต่ตอนนั้นอยู่บ้านหนองบัวสามตัวไทยนะ
โอ้เพิ่นชวนหลวง อ๋อเข้าสามตัวท้าย
แม่น สามตัวไทย
เอ่อ หลวงพ่อให้นนทิยามาเป็นสะพานบุญให้นี่จุดประสงค์คือหยังค่ะจะสร้างอันใดค่ะ
แต่ว่าถ้า อ๋อคัน ก็อยาก ไปสร้างอยู่แถวบ้านพุ่นล่ะอยู่บุรีรัมย์พุ่นล่ะ
เอาหลวงพ่อบ่ได้เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์โดยตรงบ่ค่ะ
อ่า
กาฬสินธุ์แต่ว่าบ้านเกิดอยู่บุรีรัมย์
อ๋อ
บ่ค่ะ
แม่น บ้านเกิดอยู่บุรีรัมย์ แต่ว่ามามาอยู่กาฬสินธุ์ก็หลายปีแล้วล่ะ
ครับ
ค่ะ
มา สิบกว่าปีแล้วล่ะเกือบยี่สิบปีแล้วมาอยู่นี่
มาอยู่บ้านนี่บ่ครับนี่
อยู่บ้านหนองบัวหนองบัวตะเลานะ
โอ้ยบุตรเรา
แม่น
ครับครับ เขาเขามาจากจังหวัดบ่ครับนี่
ก็ หนึ่งสองสามสี่ สี่แล้วก็หาหางวด
โอ้เขามาจากหางวด
แม่น
ส่วนมากเขาเขาสองตัวหรือสามตัวครับ
ผิดผิดผิด สองตัว เขาสองตัว
ครับ สองตัว เขาบนหรือเขาล่างครับ
มันก็มีเขาบนเขาล่าง
ถือว่าเป็นบนล่างเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นบนล่าง
สลับกัน
ครับก็สลับกัน
แม่น นี่เขาบนเขาล่างแล้วนี่ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ
นี่เขาบนเขาล่าง
เข้ามาแล้วห้างวด
เป็นแนวทาง สูตรบ่ได้บ่ได้เป็นแนวทางของความฝันแม่นบ่ค่ะนนทิยาขออนุญาตเอิ้นพระอาจารย์เด้อค่ะเพราะทันได้เข้าอ๋อเป็นสูตรอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะ
บ่ อ่า แม่น
จะมีโค้งสุดท้ายบ่หรือว่าคลิปเดียวม้วนเดียวจบ
ถ้าเป็นเลขศูนย์กับทีเดียวจบนอกจากที่ฝัน
ค่ะ ค่ะ
อ่า ถ้าฝันนี่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
แต่พระอาจารย์ปฏิบัติธรรมอยู่นี่บ่เคยฝันว่าภูมิที่มาบอกบ่ค่ะภูมิเจ้าที่ทางวัดเฮานี่บ่เคยมาบ่ค่ะ
บัว บัวเคยมา
ผู้ที่เพิ่นเสียใหม่ๆก็บ่มาเฮ็ดให้เห็นเลยบ่ค่ะ
อืม นอนก็บ่ได้นอนแต่นี่นอนนี่บ่นอน
<laughs> บ่มาใกล้บ่มาบอกเลขเลยตายแล้วตายเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่ บ่ ตายแล้วตายเลยบ่มาไกลมาไกลเลย
อืม
ไปงานศพก็บ่ฝันบ่หยัง
เพราะว่า อืม
งานศพหางานหกงานก็บ่ฝันบ่
บ่แถวบ้านนนทิยาเนาะตายใหม่ๆเพิ่นสิมักจะเห็นนะคะคนตายใหม่ๆเพิ่นมักจะมาเฮ็ดให้เห็นตามพระอาจารย์แถวบ้านเพิ่นจะเว้าให้ฟัง
บ่ มันก็ แนว เว้ามันก็แล้วแต่ ความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า บ่บ่ฝันมาเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยบ่เคยฝันเห็นผีจักเที่ย
ครับ
อืม <laughs> แสดงว่าผีบ่กล้ามาใกล้
ไปนอน
<laughs> ว่าครับว่าไก่
ไปนอนในปราสาทก็ไปได้โยม
ครับ
อืม
ผู้เดียวก็ไปได้นอนในปราสาทแต่ว่าบ่มีผีมาหลอกมา
บ่มีหยังแม่นบ่
อื ม
บ่ ก็อยากได้อยู่ดอกกันแนวทางงูเนี่ย
มาบอกเลขให้ไปอั่นซื้อแล้วทำบุญทำหยังก็บ่มาบอกเลย
<laughs>
บ่
ค่ะ
บ่มา แต่ว่าคันเป็นความฝันทำแม่นว่าฝันเห็นผู้นั้นผู้นี้แม่นตายก็สร้างบ่ตายก็สร้าง บ่เคยออก
บ่เคยบ่
อื
บ่
โอ้
มแต่ว่า
สูตรสูตรคำนวณบ่ได้หรอกครับเนาะ
แล้วก็ แม่นแล้วก็ฝันว่าเขาเขียนมาให้เป็นโตเลยนี่แม่นบ่ใกล้เลย
บ่ไกลเลย
อืมอืม
บ่
ครับ
อืม
อ่าถ้าเขาเขียนให้หนึ่งบ่บ่ใกล้กับฝันแบบว่าเกี่ยวกับผู้นั้นผู้นี้บ่ใกล้
เออ
ถ้าฝันว่าเห็นมันลอยจังซี่ คืออยู่
เออ
เออฝันเห็นลอยอะแม่น ถ้าฝันเห็นหมู่นี่บ่บ่คือ ฝันจังซี่มัน
เอาเฮ็ดแล้วไว้แล้วแม่นบ่ครับนี่สูตร
อันนี้เฮ็ดไว้แล้ว
ครับ
อืมอืม
เป็นสองตัวหรือสามตัวนะครับนี่
อันนี้สองตัว
ครับ สองตัวบนล่างเนาะ
แม่น
มันก็ความฝันมันก็ คันมันก็อยู่กับลัทธิของแต่ละ คนเนาะ
มันมันก็แล้วแต่
ผู้หญิงก็ฝันก็ ชอบอยากเข้า ผู้หนึ่งก็ฝันเห็นตัวคักก็บ่เข้าก็มี
อืม บ่
อืม
อันนี้สามสามตัว
พระอาจารย์นั่นพระอาจารย์เว้าเลยก็ได้เดี๋ยวนนทิยาจะจดเอาจะง่ายก็ค่ะจด
ลอง แต่
ครับให้พระอาจารย์เพิ่นเป็นผู้ว่ามาเลย
ไปแล้วก็จะโซ่ให้
อ๋อ
ครับ
โซ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาเองเลยจะง่ายก็ค่ะ
อืมอืม เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว อันนี้ตั้งแล้วบ่ก็
ตั้งที่แล้ว
ตั้งแล้วนี่ครับตั้งโดนแล้วนี่
เอา
<laughs>
มาดูพันตั้ง
เออ
เขียนไว้ตรงนั้นนะบ่ มันหมาย
ตอนนี้ได้
ยันยันไว้แล้วเพราะ
ตอนนี้ได้หกนาทีแล้ว
หกนาทีแล้วครับ
อ๋อ เลข เลขตั้งหลัก มีหนึ่ง เลขตั้งหลักนะ หนึ่งสอง สามสี่ห้า
ตั้งหลักกับกับวิ่งกันเดียวว่าครับ
แม่นเลขวิ่งนี่คือเจ็ดกับแปด เลขจับคู่
วิ่งแค่กับแปดเนาะ
แม่นเลขจับคู่เจ็ดกับแปด
วิ่ง เจ็ดกับแปด
แม่น แต่ว่าเจ็ดกับแปดเนี่ยอาจจะมานำกันนะ
ครับ
ถ้ามานำกัน
อันสามารถวิ่งได้บนล่างหรือจั่งใดคะพระอาจารย์
แม่นบนล่าง
บนล่างเลยเนาะ
แม่นเจ็ดกับแปดเนี่ยบนล่างเลย
จะมาผัด บนล่างเลย
แม่น แต่ มันอาจจะบางทีมันอาจจะมานำกันเจ็ดกับแปด
ครับ
ถ้ามามาเป็นเลขล่าง
เลขเจ็ดกับเลขแปดนี่พระอาจารย์เน้นตัวใดครับ
อ่ะ เน้นก็เน้น เน้นทั้งสองตัวแหละแต่ว่ามันขึ้นบนหรือขึ้นล่างแค่นั้นแหละมันแต่
ครับพอ
ถ้ามั่นใจน่ะ แปดนี่มันจะอยู่บน
เออครับ
เจ็ดจะอยู่ล่าง
ครับแต่ว่าน้ำหนักเท่ากันเนาะ
แม่นน้ำหนักเท่ากัน
ครับ น้ำหนักเท่ากัน จับคู่เลยครับ
แล้ว จับคู่มีแปดสาม
แปดสาม
อ่าเอาชุดเต็มเลยเนาะ ชุดเต็มเลยเห็นบ่
โอ้ บ่อยากได้หลายตัวดีครับไปพระอาจารย์ท่าน
บ่ เอา เลขครับจับเต็มเอาเอาชุดเต็มแต่ว่าจะวงให้นะ
มีมีอีกตัวครับ
มีหกหกคู่
ครับครับเอาเลยครับ
แปดสามแปดสี่
แปดสาม
แปดห้า
แปดสี่ แปดห้า
อ่าสามเจ็ด
สามเจ็ด
สี่เจ็ด
สามเจ็ด
ห้าเจ็ด
สี่เจ็ด ห้าเจ็ด
อ่า แล้วก็ วงมีแปดสาม
แปดสาม
แล้วก็เจ็ดสามเอ้ยสามเจ็ด
สามเจ็ด
แล้วก็ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
แม่น
เน้นสามตัวนะครับเนาะ
มีสามตัว
เลขทั้งหมดนี่ได้กลับบ่ค่ะพระอาจารย์ ได้
แต่
หรือว่าตรงๆเลย
อาตมาเฮ็ดมาก็บ่ได้กลับเด้
บ่บ่บ่เคยเข้าตัวกลับแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แม่น
มีแต่มาตรงๆถ้าถ้าเข้านี่คือเข้าตรงๆถ้าหลุดก็คือหลุดไปเลยแม่นบ่ค่ะอืม
มาตรงๆแม่น ถ้าหลุดก็หลุดออกไปเลย แล้วก็
เป็นเป็นว่าไม่ต้องกลับนะครับเนาะ
อ่าลักษณะการซื้อนี่คือซื้อบนรางตรงๆไม่ต้องกลับแม่นบ่ค่ะ
แม่นแล้วก็เจ็ดแปดอาจสิมานำกันบ่โยม
อืม อ๋อต้องต้องการเขียนกันไว้ว่าเจ็ดแปดแม่นบ่ค่ะอ๋อ
แม่นอาจสิมากับถ้ามากับมาละมาลางมันชอบชอบมาลางนะ
แปด
แม่นเจ็ดแปด
ตรงๆไม่ต้องกลับ
เดี๋ยว
มีส่ำนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่นซ้ำนี่ล่ะ
ตรงตรง
หรือว่าบ่หลาย
ไม่ต้องกลับ
เคยมีบ่ค่ะพระอาจารย์ เข้าทั้งบนทั้งล่างเคยมีบ่
เคยมีอยู่ เขาทั้งบนทั้งล่างมาเลย
อืม นะคะ อันอันมาส่องอัน
แล้ว
มาแนวทางของพระอาจารย์ หนองกุง เลขเลข
สูตรคำนวณ
ตั้งหลักมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้าเลขวิ่ง สามารถวิ่งได้บนล่างสายวิ่งสายแลนมีเจ็ดกับแปด จับคู่ให้แปดสามแปดสี่แปดห้าสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเน้นที่แปดสาม ห้าเจ็ดกับสามเจ็ด ตรงกันก็จะมีเจ็ดแปด ทั้งหมดทั้งมวลตรงๆไม่ต้องกลับ ตัวเน้นวงให้แล้วเด้อค่ะ
ตัวกันเจ็ดแปดเนาะ
เจ็ดแปดเพิ่นมาเลขวิ่งบางครั้งมันมานำกันก็เลยลงลงให้
อ่าเจ็ดแปดนี่ตั้งแต่มันมานำกันมันเคยมานำกันหลายแล้ว มาหลายงวดแล้วมานำกัน
มันออกว่าโดนที่ว่าเจ็ดเก้าเจ็ดแล้วทีนี้เจ็ดเก้าเจ็ดแปดช่วงมันออกติดกันแต่ว่าเลขออกแล้วมันก็มักได้ออกได้อีก
ครับก็สรุปอีกครั้งหนึ่ง พระอาจารย์ วัดหนองกุงสูตรคำนวณ เข้ามาแล้วหางวด
ก็ลองเบิ่งเป็นวิธีงวดแรก
ค่ะ
งวดนี้ก็ให้มาแล้วงวดวันที่หนึ่ง
ออกซื้องวดแรก
กรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ
เออ
เป็น
เลขวิ่งก็มีเกียรกับแปดบนล่าง จับคู่สองตัวกับ
ก็พี่กายนี่อาตมาก็โทรมาหาโยมอยู่เด้
แปดสามแปดสี่แปดห้า
ช่วงนั้นมันไปสัญจรอยู่ไสอยู่
สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด
สะเชิงเทราบ่
กันเจ็ดแปดนะครับเน้นแปดสามกับสามเจ็ดกับห้าเจ็ดนะครับ
ก็
ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ
โทรโทรมาล่ะ
ตายเด้อค่ะที่ให้แนวทางงวด
อ่า
ครับ
นี้ก็ให้
สาธุ
เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะ จะได้ร่วมสร้างทำบุญนำกันนะ
อ่าลองไป ลองเบิ่ง
ครับ
คะกราบ
อ่า
ครับกราบนมัสการ
นมัสการค่ะ
อ่าสาธุสาธุสาธุ
ครับ ครับ